สวัสดีครับผมอาจารย์ใหญ่นะ กำลังสอนนะครับนักเรียนช่างเดียวปราจีนนะวันนี้จะฝึกหัดตัด รองทรงสูงครับไถขาวนวลกลืนนะเป็นงานเฟดนะครับ เฟดของ วิธีการตัดรองทรงสูงง่ายๆนะ เราจะกำหนดความขาวนะครับขึ้นมาประมาณหนึ่งข้อนิ้วนะ เมื่อวานเนี่ยช่างเดียวขึ้นขึ้นสูงเกินไปนะฝั่งเนี้ยใช่ไหม เมื่อวานก็เลยทำให้สูงเลยวันนี้จะควบคุมระมัดระวังให้ต่ำๆหน่อย นะครับเอากำหนดความขาวเลยครับ ขึ้นมาแค่หนึ่ง ข้อนิ้ว หรือประมาณหนึ่งเซนนะ ประมาณเนี้ย โอเคไหมหนึ่งข้อนิ้วหนึ่ง อ่ะรอบหัวเลยรอบหัวลง ดีนั่นแหละไป รอบหัวเลย อ่ะพอพอเอาค่อยๆหมุน เอา
ก้มเลยครับน้อง
ดี ข้างหลังก็ไถกำหนดความขาวขึ้นประมาณสัก สองข้อนิ้วก็ได้หรือว่าประมาณกลางเป็นหูก็ได้นะใช่ไหม ไถขึ้นไป มันเป็นหลุมใช่ไหมตรงเนี้ยท้ายทอยเนี่ยเธอก็ดึงหนังออก ดึงหนังออกดึงนะให้ให้ให้หนัง เลี้ยวข้างซ้ายเลย เออดีไหม อ่ามาดีแล้วมา อย่าให้มันสูงนะอย่าให้สูงอย่าให้สูงกว่ากัน พยายามให้มันขึ้นมาประมาณคออากาศ ประมาณการ เอาพอ หยุดมาหมุนแอบดู ซ้ายขวาสูงเท่ากันไหมจิกสายตาไป ไปหมุนกันซ้ายด้านขวาจิกไปตรงเนี้ยข้างไหนสูงข้างไหนต่ำ
ต่ำ
เอาก็ขยับขึ้นไปนิดนึงใช่ไหม อ่า ดู พอยัง นะ เอาแปรงปัดก่อนไม่ใช่เอามือไปเขี่ยเขี่ยมันจะออกที่ไหนหรอ ข้างล่างไถทิ้งหมดเลยเนี่ยยังไม่หมดนะเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ขนอ่อนยังเต็มอยู่เนี่ย ไปเริ่มตั้งแต่นู่นมาตั้งแต่จอนมา ไปเริ่มมาตั้งแต่ จอนด้าน ซ้ายเนี่ยเออ เอาแปรงปัดออกครับ หมดไหม นั่นแหละเราจะทำนวลนะครับขึ้นไปอีกหนึ่งข้อนิ้วใช่ไหมอีกประมาณหนึ่งเซนเนี่ย ถอยก็โยกสุด เป็นศูนย์จุดอะไรตอบ
ศูนย์จุดห้าครับ
เปิดเครื่อง ถ่ายขึ้นไปเท่าไหร่เนี่ยกุมหัวไว้มือซ้ายกุมหัวนิดนึงแตะแตะไว้แล้วก็ ตวัดขึ้นไปอย่าง ใช่ไหม รอบหัวเลยครับ วางใต้เส้นแล้วตวัดขึ้นไปเลยเอาไปทำ ระวังหูน้องเขานะ อ่ะก็เดินหน้าไปเดี๋ยวเดินตามเส้นไปเลย ไปไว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  ตัวนี้มันต่ำอยู่เห็นไหมเนี่ย ตวัดไปเลย โอเคไหม ให้มันได้ประมาณนี้ให้มันได้ประมาณนี้ไปรอบหัวเลย ไปพักเดียว ไปเอาแปรงมา แปรงปัดออกเลยนั่นแหละปัดตวัดเลย ทั่วทั่วเลยขึ้นไป พอพอพอ ไม่ต้องดับเครื่อง เปิดเครื่อง ประมาณนี้ กลับไปรอบหนึ่ง มันยังลายๆอยู่เอากลับไป นั่นแหละ พับหูลงมาสิครับมือด้านซ้ายเนี่ยเออ นั่นแหละแล้วไป ไปไปทำได้ไป อ่ะ เออดี อ้าว ทีนี้เราเห็นไหมที่เส้นมันมันจะมีเส้นอยู่เห็นไหม
ครับ
มันจะมีเส้นอยู่
ครับ
เส้นที่ต้องลบ ลบด้วยอะไรตอบ
ศูนย์จุดสองห้า
เอาถอยมาสองแพ็ค เอาไปเลยลงน้ำหนัก ลงน้ำหนักที่เส้นเนี่ย นิดเดียวไปค่อยๆสะกิดไป ลงน้ำหนักไปที่มุมด้านซ้ายนะ เออพอไปค่อยๆ พับหูลงมาสิครับ อย่าสูงอย่าสูงอย่าลบแค่เนี้ยตวัดขึ้นไปแค่เนี้ย สะกิดสะกิดขึ้นไปเนี่ย อืมสะกิดขึ้นมาเนี่ย ได้ยินไหม ได้ยินไหม
ได้ยิน
จางแล้วใช่ไหมจางแล้วก็ไป ไปเลยเดินตามเส้นไป เออ อืมไป นั่นแหละดี จางไหมเส้นจางไหม อ่ะไป ลงน้ำหนักไปที่ ครึ่งใบมีด มุมด้านซ้ายเนี่ยตวัดไปตวัดไป เออนั่นแหละ ดี เอาทีนี้ มันจะมีเส้นอยู่ใช่ไหมเนี่ย เอาแปรงมาสิครับ มันจะมีเส้นอยู่ใช่ไหมเนี่ยนิดนิดดิ อ๋อทีนี้ปรับเป็นฟันศูนย์ใช่ไหม
ครับ
ถอยมาเท่าไหร่หนึ่งแป๊ก ค่อยๆตวัด ลบเส้นออก ออกไป โอเค หายยังเส้นหายยัง หายแล้วใช่ไหม ครับสิ เออ ผู้ชายติดคอหรือไงวะ ฟันศูนย์นะ
ศูนย์เหรอครับ
ครับฟันศูนย์ฟันศูนย์ถูกแล้วหมายความว่าฟันปกตินะคันโยกขึ้นมาปกติขึ้นโยกขึ้นมาสุด
ศูนย์หรือหนึ่ง อ๋อ
เอาดันดันจวดขึ้นไปละหนึ่งเซน ตรงตรงเลยตรงตรงไม่ต้องงัดออก ถ่ายดันตรงๆขึ้นไปเลยถ่ายตรงๆขึ้นไปเลย โอเคไหม อีกหนึ่งเซน นั่นแหละ เดี๋ยวมันดำอยู่ไหมเนี่ย ไถเชิดเชิดขึ้นไปเนี้ยไถเชิดเชิดไปเนี้ย มันดำอยู่เนี้ยเชิดขึ้นไปเนี้ยโอเคไหม เชิดไปเนี้ย ไป เออ เป็นหัวน้องก็ทุยดีไหม
ตัวเองครับ
อืม ดี ดันขึ้นไปตรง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 
อุ้ย
ขึ้นไปแค่เซนเดียวนะ อืม เอามานี่มานี่ เชิดขึ้นไปเนี่ย คุมหัวไว้ ล็อกหัวไว้ โอเคทีนี้ไปเอาหวีมา เอา เอาหวีใหญ่มาแล้วทีนี้ไม่ใช่หวีเล็กนะ หวีใหญ่มาแล้ว มา เออเนี่ยยกรอยปีหวีกลับเลยนะ นั่นแหละ แล้วก็ไปตั้งหวีมาด้วยเดินมาสี่ step อ่ะ จำได้ไหม เดินมา หนึ่งสองสามที่หวีกลับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้อยู่ในหวีด้วยนะมุมด้านขวาเนี่ย ห้ามออกนอกหวีอย่างนี้ผิดต้องอยู่ในหวีนี่ไง เดินมาแล้วไถจวดเลยเนี่ยหนึ่งสอง สาม
ครบยัง
อืมใช่ไหม ไม่ชอบ หรือว่าเป็นเงาสวย เออ ตรงนี้อีกนิดหนึ่งเดียว สวัสดใหม่นิดเดียวนะ
เอามุมเปิดเปิดเครื่อง นี่นะคะ เห็นไหมเธอเธอต้องมองให้ออกก่อนเห็นไหมมันจะมีดำๆอ่ะคือบางทีเราไม่ต้องเต็มอันนั้นก็ได้คือเราใช้มุมมันมันปัดมันทำอย่างนี้ก็ได้
พอแล้วปิดรายการ
ใช่ไหมคะเออ
ไม่ไม่เหรอ
แล้วเอาไม้เอาเอามุมมุมมันเข้าก็ได้ไม่จำเป็นต้องเต็มหน้า รองทรงสูงนะคะ ฝึกหัดตัดโดยช่างเดียวเหนื่อยไหมคะช่างเดียว
เหนื่อยครับ
เหนื่อยครับโอเค สถาบันสอนตัดผมอาจารย์ใหญ่นะคะหรือร้านกำเนิดซาลอนนะคะรับสอนตัวต่อตัวนะตัดผมชายตัดผมหญิงนะคะ โทรปรึกษารายละเอียดสอบถามจองคิวนะคะ ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด ห้า หก สอง สาม สี่ และ ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ แปด สาม เก้า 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 นะคะ นี่ก็เป็นการฝึกหัดตัดรองทรงสูงนะคะนักเรียนช่างเดียวปราจีนบุรีนะคะ วันนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะขอบคุณช่างเดียวขอบคุณน้องตัวเล็กด้วยชื่ออะไรครับ <laughs> ยังก็ไม่ค่อยมีหัวโหนกหัวทุยมากเลยวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะขอบคุณช่างเดียวค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณอาจารย์ใหญ่ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ